ห้ามออกมาจากห้องเด็ดขาดจนกว่าเทียนจะดับ
มาถ่ายงานกับหนังท่าแร่ที่สหมงคลฟิล์มก็จะกลับแล้วแต่เขาไม่ให้กลับเขาบอกว่าให้เข้าไปห้องนี้ก่อน แสดง แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีๆเนาะ
ข้างในมันจะมี feel เครื่องคายเนาะ มันจะมีเทียนตั้งอยู่ให้อินฟูอ่ะจุดไฟที่เทียน ห้ามออกมาจากห้องเด็ดขาดจนกว่าเทียนจะดับ
โอ้โห
กลิ่นมันแบบ
ปกติเขาก็แบบธูปปลอมอะไรปลอมที่กลิ่นธูปหรอ
โอ้อันนี้กลิ่นจริงอ่ะ
โอ้ โอ้โหแล้วเสียง อย่ามาจับ ไหนเทียนวะ อ่ะจุดไม่ขีดด้วย เห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วกูรออะไรนะ
มันต้องรออะไรอ่ะ รอให้เทียนดับ
รอให้เทียนดับแล้วเทียนจะดับได้ไง ไม่เล่นเลย อ่าลืมบอกเทียนเทียนยัง แล้วเทียนจะดับได้ไง
ดับยังดับยัง
แค่นี้แหละ
ไม่เชื่อคนที่นี่แล้วยิ้มหวานทุกคนเลย